เวลาที่เราเดินทางไกลในสังสารวัฏ เราก็มีพ่อมีแม่นะ มีสามีมีภรรยามีลูกมีหลานอะไร แต่ละภพแต่ละชาติ ก็มีเยอะแยะไปหมดนะ ชาตินี้คนนี้มาเป็นสามีชาติหน้า คนอื่นก็มาเป็นอะไรอย่างเงี้ย วัฏฏะไม่มีความแน่นอน หรือมาเป็นพ่อแม่ เป็นลูกหลานกัน วัฏฏะที่ยาวนานนั้นพระพุทธเจ้าท่านถึงขนาดบอกนะว่า คนในโลกที่มาเจอกันเนี่ย ที่ไม่เคยเป็นพ่อแม่พี่น้องกันหรือไม่เคยเป็น ลูกเป็นอะไรเงี้ย แทบไม่มีเลย หาแทบไม่ได้เลย ทุกคนที่เราพบเราเห็นในชีวิตเราเนี้ย มันก็ต้องมี บุพกรรมร่วมกันมาเจอกัน บางคนชาตินี้รักกันนะ อีกชาติหนึ่งก็ไปรักคนอื่น หาความแน่นอนอะไรไม่ได้